ครูไพบูลย์ฟาดเดือดทำไมโง่ ถามมีเมียมีลูกใหม่มันผิดหรอ ครูไพบูลย์ฟาดเดือดทำไมโง่ ถามมีเมียมีลูกใหม่มันผิดหรอ ด้านเอ๋มิราสวนกลับทันควัน แม้ในตอนนี้ศาลชั้นต้นจะตัดสินว่าครูไพบูลย์แสงเดือน เป็นผู้กระทำผิดในคดีพรากผู้เยาว์ผิดทั้งหมด 4 กระทง จำคุกกระทงละ 2 ปี รวมจำคุกทั้งสิ้น 8 ปี ต้องชดใช้ค่าเสียหาย 350,000 บาทไม่รอลงอาญา ซึ่งคาดว่าจะมีการอุทธรณ์กันต่อไป แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆ เมื่อครูไพบูลย์ได้ออกมาไลฟ์ขายของรวมกับภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภา และมีคนเข้ามาถามกลางไลฟ์ถึงคดีดังกล่าว ซึ่งทางครูไพบูลย์ก็ได้ตอบกลับว่า หากบอกว่าจะติดคุก แล้วตนจะติดคุกในข้อหาอะไร คนเป็นสามีภรรยากันอยู่ด้วยกัน พ่อแม่ยินยอม มันจะพรากผู้เยาว์ได้อย่างไร ทุกคนรู้กันหมด อยู่กินกันมา 7 ปี มันจะพรากผู้เยาว์ได้อย่างไรทำไมโง่ได้ขนาดนี้ ถ้าเอาตัวไป 1-2 ปีสังคมไม่รับรู้ พ่อแม่ไม่รับรู้ เขาถึงเรียกว่าพรากผู้เยาว์ พูดไปคนโง่มันก็โง่เหมือนเดิม ตนเลยไม่อยากพูด คนที่รู้เขาก็รู้ ตนอยากเล่าให้ฟังว่า ตนและเอ๋คบกันตั้งแต่ 9-10 ปีที่แล้ว ตนน้อมรับคำตัดสินของศาลชั้นต้น และศาลทุกชั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะสู้ คือตนไม่ได้ไปพรากใครมา เราอยู่ด้วยกันเพราะรัก มีทะเบียนสมรส มีลูกด้วยกัน ครอบครัวสังคมรู้จัก แต่พออยู่ด้วยกันไม่ได้ เราก็หย่ากันถูกต้องตามกฎหมาย ผ่านมา 3-4 ปีที่เราเลิกกัน ตนก็ได้ภรรยาใหม่ ผมมีภรรยามีลูกใหม่ ผมผิดหรอครับ ถ้าตนเป็นคนธรรมดา ต่างคนต่างอยู่มันจบไปแล้ว เรื่องนี้จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้ ตนก็พูดเท่าที่พูดได้ แต่ให้กระบวนการทางกฎหมายและศาลพิจารณา ถ้าถามตน ตนจะบอกว่าไม่ได้พราก อยู่กินกันเป็นสามีภรรยา และมีลูกด้วยกัน ตอนที่คบกันคบกันตั้งแต่ตนเรียนตั้งแต่ปี 4 ถึงปี 5 คบเป็นแฟนกัน มีลูกด้วยกันไปมาหาสู่กัน แต่พอได้ไปออกรายการ แม่ของเอ๋กลับอยากฟ้องหมิ่นประมาทตน ทางด้านเอ๋มิราชนวิรันวานิชได้แชร์โพสต์ของทนายเก่ง วิสรุตทนายความส่วนตัวของเธอ ซึ่งออกมาโพสต์เดือดว่า โชโง่ไม่สำนึก ตอนที่เขายอมนอนด้วย แม่เขาไม่ได้ยอมเข้าใจไหม สู้ให้จริงนะ อยากขอท้ายอุทธรณ์ให้รอการลงโทษ โดยเอ๋มิราระบุแคปชั่นว่า มีคนไม่ได้หนังสือค่ะคุณตำรวจ อะไรคือมาไลฟ์สดด่าคน ว่าตัวเองไม่ผิด ว่าคนโง่ ภรรยาก็นั่งฟังสามีพูด หรือว่าอยากด่าเองแต่ก็ไม่กล้าด่าหนูออกสื่อ ให้คนด่าสามีแทนตนเอง ตอนเจอหน้ามองหน้าหน่อยนะ จะยิ้มให้